โอ้ดูดิยิ่งแก่มันก็ยิ่งใหญ่อะโว้ย
20 บาทใช่ไหมครับ
20 บาทจริงๆร้านเราไม่ใหญ่ไม่ขายนะจ๊ะโอ้อะไรมันจะใหญ่ปานนี้เนี่ยพี่ญาอยู่ตรงไหนคนก็มุงตรงนั้นอ่ะ เพราะอะไรเพราะอะไรพูดนี่เพราะอะไร เพราะอะไรพูดแน่เด้อตาคนนี้แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้เอาไป
มาทุกวันเลย
เอาให้3 ใบเลยไป
ครับ
พูดใหม่มายืนตรงนี้
เฮ้ยเราก็รัก
รักพี่ญา
พูดพร้อมกันรักพี่ญา
รักพี่ยา
รักพี่ญา โอ้ขึ้นไม่ทันขายอะไรคนก็ลุม คนไหนอยากโดนลุมมาหาพี่ญา
5 ใบจ้า
จะทำแกงไตปลาให้ดู
โอ้ดูดิค่ะคุณผู้ชม
5 ลูก 100
ใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่จริงๆค่ะ
แล้วหมดแค่นี้แล้วนะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าพรุ่งนี้ถ้าใครมาศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยก็ยังมีอยู่แอปเปิลเนี่ยแต่ว่าเราขายแค่วันละ1 ชั่วโมง
โอ้
มาหมดก็หมดเลยนะแค่1 ชั่วโมงนะ ช่วยแอปเปิลมาเร็ว คนไหนไม่เอาป้ายเอาส้มไป1 ตะกร้า มาเร็วๆ ปีใหม่เนี่ยเราแจกส้มปีใหม่นี้แจกส้มดีกว่า ส้มมันมีความหมายไง
แจกเลยไหมเนี่ยจะได้รับไปเลย
ถ้าคนไหนซื้อครบ 3,500เอาป้ายไม่เอาป้ายเอาส้มไป
อันนี้อันหนึ่ง
ถ้าตะกร้านึงตะกร้าเท่าไหร่พี่ญา
ตะกร้าละ5 โลใช่เปล่าแม่หมูไปชั่งดูดิเผื่อพูดผิด
ไม่ผิดหรอก
สวยเนี่ยมันเยอะนะ ไปดูก่อนไปดูก่อนเผื่อมันผิด
ตะกร้ากี่บาทพี่ญา
ตะกร้าเนี้ยเราจริงๆแล้วเราขาย140แต่ว่า วันนี้พี่ญาพูดผิดเมื่อกี้ขาย103ก็ขาย103ไปเลยพูดแล้วพูดเลยไม่มีกลับคำ เราพูดเลย130ลูกค้าไปซื้อตลาดไทยยังไม่ได้นะราคาเนี้ย เอาไปเลยตะกร้าชิมได้เลยเนี่ยชิม
5 โล
ให้ชิมให้ชิม5 โล
5 โลกว่า
5 โลก็นั่นแหละ5 โลกว่าก็5 โลไปเลย ตะกร้าละ130
ตลาดไทยยังไม่ถูกขนาดนี้เลยนะครับ
ตลาดไทยยัง105เลยพี่ญาจะบอกให้ มาไหนอะไรเปิ้ล
เอาละเปิ้ลไหมเอาเปิ้ล
รอลูกค้าเราเอาไปเอาถุงมาเตรียมไว้ถุงดิบขายดี ตบ ตอน70 บาท เลี้ยวมางี้ลูก เลี้ยวมางี้เลยช่วย ตอน70ไม่รอแอปเปิ้ลเดี๋ยวลูกใหญ่นะ แอปเปิ้ลเราโคตรใหญ่เลย เอาส้มลงแล้วแอปเปิ้ลไหมเจ๊ เอาส้มยกไปเลยเนี่ยมา เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ3 วันนี้นะ วันที่เท่าไหร่ ฮะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็22 23 24พี่ญา
คนไหนไม่เอาป้ายเอาส้มไปเลยไหนไปไหนล่ะเอาไปยังยายหมู คนไหนที่ส้มอ่ะ ที่มาถ่ายไปถ่ายมานี่ก่อนมานี่ก่อน มาถ่ายก่อนดิ
วันที่22 23 24พี่ญา
22 23 24 ธันวาคนไหนไม่เอาป้ายเอาส้มไปเลย ส้มเป็นอะไรหรือเปล่าผลไม้แห่งโชคลาภผลไม้แห่งความรวยไปส้มมีความหมายไป search ดูใน Google ไป เออรวยแน่นอนได้ส้มไปมาแอปเปิ้ลนะมานี่ ตัวยกมานี่ มายกมาลูกละ20อย่างใหญ่แอปเปิ้ลวันนี้ วางเลยขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้ยดูดิใหญ่ไม่ใหญ่ดูดิ นี่ ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่กว่าในโพสต์อีกนะ นี่เห็นไหมลูกค้าเอาเดี๋ยวพี่ญาขอ
ขอถ่ายรูปเหรอ
ไม่พี่ญาจะเอาไอ้เนี่ยลอง
ใช่มันจะได้ไม่ช้ำ
มันจะได้ไม่ช้ำเอา เดี๋ยวพี่ญาจะเอานี่ลองเอา
เนื้อกรอบหรือเนื้อไอเป็นนี่พี่ยา
กรอบกรอบ สดใหม่เลยแหละของเราอ่ะไม่สดไม่ใหม่ไม่เอา
อันนี้ไม่เอาป้ายเอา
ไม่สดไม่ใหม่ไม่ขาย
นี่อันนี้ไม่เอาป้ายพี่ยาเอา
ไปห้าลูก
เออ
ส้มแล้ว
เอา
ไม่เอาป้ายเอาตะกร้าเอาต้มไปมาเร็ว
เอาหนู มาแล้วมาถ่ายรูป
มาเร็วพี่ญาจะอวยพรให้
ไปนี่ไปเอา
ส้มเป็นขอให้ขายดิบขายดีรวยรวยรวยมีโชคมีลาภไปขายดิบขายดี ไป
เอานี่พี่ยาจะหยิบไปไหนแล้วหนูเลือกไว้นะ
อ๋อหนูเลือกแล้ว ตัวเอามาอีกไอ้ตัวมึงจะให้
ขายยังไง
เฮ้ยเจ๊ขายลังเดียวไงมา
ส้มนี่ขายไหมคะพี่ยา
ส้มขาย103
ลังละร้อยบอกว่าหนูเลือกไว้แล้ว
อ้าวเลือกแล้วโอเคโอเค
เอาถุงใส่มาเลยตายห่าแล้ว
เลือกแล้วเลือกแล้ว เอาปูกระดาษเลย โอ้ดูดิยิ่งแกะมันก็ยิ่งใหญ่อ่ะโว้ย
20 บาทใช่ไหมครับ
20 บาทจริงๆร้านเราไม่ใหญ่ไม่ขายนะจ๊ะโอ้อะไรมันจะใหญ่ปานนี้เนี่ย
เอาเลือกมา
โอ้ยอะไรมันจะใหญ่ปานนี้
เบอร์เฮิบเลยนะ
อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้
20 บาทนะ
เร็วๆเร็วๆ
เลือกได้เลยจ้าลูกค้า
เลือกเลยลูกค้า มันใหญ่มันใหญ่ มันใหญ่แกะเอาเองเอากระดาษมาเจ๊ไปเอามาอีก ไปเอามาอีกไปเอามาอีก คือ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยเปิ้ลนะต้องใหญ่อย่างเงี้ยทุกวัน
แล้วขายราคานี้เลยไหมครับพี่ญา
พี่ยา ราคานี้
ราคาเดียว
ราคาเดียวจะไม่ขายเกิน20ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
เอาละ5 ลูกนะพอ
เออในโพสต์พี่ญาโพสต์อะมันยังเล็กกว่านี้นะ
พี่ยา5 ลูกนะ
100 เดียว
เอา4 ลูกค่ะ
เอาเลยหนูเลือกเลยหนูจัดเลยหนูชอบอันไหนหนูใส่ถุงเลยลูก
เจ๊ปลาทูนี่ให้เอไปขายใช่ไหม
เอาไป ให้หน่อยทอด ลังเดียวทอดลังเดียวพอ ไป เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก มันใหญ่อ่ะ คือมันใหญ่อ่ะ โอ้ยดูลูกนี้ดิ
ยิ่งแกะยิ่งใหญ่นะครับ
ไม่ลูกนี้ช้ำไม่ขายลูกนี้ช้ำไม่ขาย เอามาช้ำเก็บไป โอ้ยนี่เน่าไม่ขาย20
20 บาททุกลูกเลยครับ
แกะมาโอ้โหอันนี้ยิ่งใหญ่เลยเดี๋ยวโอ้โหนี่ ใหญ่ใหญ่
ได้เขา
เอาเลยเจ๊เอาเลย
เอาละ103 เป็น5
เจ๊
ลูกค่ะพี่ญา
อ่ะเจ๊เลือกเองเลยจ้ะ
ขายอะไรคนก็รุมนะครับผม
จริงๆขายอะไรคนก็มุง พี่ญาอยู่ตรงไหนคนก็มุงตรงนั้นอ่ะ เพราะอะไรเพราะอะไรพูดที่เพราะอะไร เพราะอะไรพูดถูกใจได้แอปเปิ้ลลูกหนึ่งเพราะอะไรคนมุง เพราะอะไร เร็วๆได้แอปเปิ้ลลูกหนึ่งใครทายถูก เพราะอะไร
เขาไม่อยาก
น่าเด้อตาคนนี้แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้เอาไป
มาทุกวันเลย
เอาให้3 ใบเลยไป
ครับ
พูดคำว่ารักพี่ญาคำละลูกรักพี่ญาพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
รักพี่ญามากครับ
พูดใหม่มายืนตรงนี้
เฮ้ยเราก็รัก
รักพี่ญา
พูดพร้อมกันรักพี่ญา
รักพี่ยา
รักพี่ญา
แรกนะคะ
จ้า ที่เขามาเนี่ยเพราะเขารักพี่ญาไง
เท่าไหร่คะเนี่ย
20 บาท
อ๋อใช่
พี่ญาส้มหนึ่งตะกร้าครับ
ดูในทีวี
เอาส้ม 1 ตะกร้า
ไอ้ดูใน YouTube มา
จ้าเอาเลยค่ะ130 บาท ตลาดไทยยังสู้พี่ญาไม่ได้เลย
อันนี้
เท่าไหร่นะ
ส้ม130 บาทเอาไปเลย
เอาหนึ่งอัน
เอายกไปเลยจ้าอันนี้ยกไปเลย
130 บาท
ถูกกว่าตลาดไทยเอา10 ลูกเลยเหรอ10 ลูก200ใช่ไหม
ใช่
ถูกแล้ว เพราะเขามาเนี่ยเพราะเขารักพี่ญานะคนเนี่ย เขาบอกพี่ญาขายอะไรฉันก็จะซื้อนั่นเห็นไหมนี่ กล้องอยู่โน่นยิ้มหวานให้กล้องหน่อย มาเพราะอะไร
รักพี่ญา
นั่นเห็นไหมมาพูดดี
ดีอะ
เสียไม่ขายเสียไม่ขายเสียไม่ขายแถมไม่แถมด้วยทิ้งเลย ทิ้งเลยเรา เสียเราไม่ขายของไม่ดีเราไม่ขาย แกะให้ดู103
ลูกหนึ่งค่ะ
โอ้ยจ้าวันนี้เฮ้ยไปเอาแอปเปิ้ลมา เอาอันนี้ได้เอาไปเลยยกไปเลย ยกไปเลยเขียนเนี่ยได้ส้ม เขียนด้วยว่าได้ส้ม ได้ส้มแล้ว
แอปเปิ้ลไม่ทันแล้วพี่ญา
โอ้ขึ้นไม่ทันขายอะไรคนก็รุม คนไหนอยากโดนรุมมาหาพี่ญา
5 ใบจ้า
เป็นเอกมาขายไม้ลูกชิ้นไม้ละ5 บาทโดนรุม
อุตส่าห์ถอดขามาตั้งไกลเนี่ย
จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก
เอาลูกดีๆไม่สอง
อันไหนไม่ดีทิ้งไว้บ้านพี่ญา
เก้าค่ะ
อันนี้นะไม่ให้มีรัง
จ้า ขอบคุณค่ะ
เอาอะไร
ไปเอามา
นี่รัง
นี่ค่ะ 10
มาเอาแอปเปิ้ล
นี่ลูกนี้ทำไมไม่เอาเนี่ยโคตรใหญ่มันไม่สวยอ่ะลูกนี้ไม่สวย
ลูก
อันที่ไม่สวยพี่ญาก็ไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขายทิ้งไปเลย
คุณคิดไปก่อนนะ
ไม่แถมด้วยใช่ไหมพี่ญา
ไม่แถม
ไม่แถมแถมไปก็
เดี๋ยวยก
ไม่อร่อยอ่ะ แถมไปก็ไม่อร่อยของไม่ดีก็ไม่มีคนอยากกินหรอก
10 ลูกค่ะ
เอาเดี๋ยวพี่อยู่ให้มันจะไม่ได้
จ้าขอบคุณมาก
พี่ญาเพิ่งมาครั้งแรก
จ้ามาจากไหน
มาจาก ตลาดพูนทรัพย์
ฮะ
มาจากตลาดพูนทรัพย์
โอ้จ้าจ้ามาซื้ออะไร
มาเพิ่งมาครั้งแรกก็มาซื้อทุกอย่างอยู่ในรถน่ะ
ซื้อทุกอย่างที่พี่ญาขายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเต็มรถเลยค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากไปเข็นรถมาดูดิ ยกไปได้ไหมยกไหวไหม
เดี๋ยวให้หลานยก แล้วหลานยกให้ รอไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวป้าที่ไอ้หมูที่มันมาเก็บมืออ่ะ จ้า นี่ค่ะลูก
20 บาทนะคะ
เดี๋ยวยกให้
ที่อยู่ในคลิปยังเล็กกว่านี้เลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำแกงไตปลาให้ดู
อืมใหญ่จริงค่ะ โอ้ดูด้วยค่ะคุณผู้ชม
5ลูก 100
ใหญ่มาก
เมื่อกี้พี่ยาบอกเรียกแต่มาซื้อส้มก่อนบอกเดี๋ยว
โอ้โห ใหญ่จริงๆค่ะลูกนี้โอ้
ได้
ของไม่รู้ ตามไปลูก
300-400อ่ะไปนั่งกินลูกชิ้นไป ตอนนี้ปลาเส้นเราก็ไม่ขาดแล้ว
ค่ะปลาเส้นก็ไม่
ได้
ใช่
ขาดแล้วนะคะ
ปลาเส้นอร่อยอยู่น้องจอก
เนี่ยเน่าไม่ต้องขายทิ้งไปเลย
ใหญ่มาก
เน่าทิ้งเน่าทิ้ง
ไปแล้วนะ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมาก หาคน30 103
20 บาทค่ะจัมโบ้
ลูกตะกร้าเท่าไหร่คะ
ยกตะกร้า
เลยค่ะ มาใหม่ๆเลยค่ะ
103แต่ถ้าซื้อครบ 3,500 ไม่เอาป้ายเอาส้มไปเลยให้ฟรี
นี่สตรอเบอรี่เหรอ
สตรอเบอรี่ไม่ได้เอามา
ใหญ่มากค่ะ เลือกได้เลยนะคะ 20 บาทค่ะ
แค่ขายส้มก็พอแล้ว
ใส่ถุงได้เลยค่ะ
<laughs> เอามา
ไข่ต้มกันนะ
คนไหนคนไหน
ยาหมูมาถึงกี่โมงหมูหมดเกลี้ยงเลยผม
หมูแผ่นหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
ผมจะเอาไปก่อนก็ได้10 โล
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอแป๊บ ไปนั่งรอ
5 โมงเท่าไหร่
ลังละ400คิดแค่350ก็พอ
โอ้350 บาท
คิดแค่350ก็พอ ยกลังไปเลย นั่นไง คือลังหนึ่งมัน400 บาทใช่ไหมล่ะ20 ใบคิดแค่350 บาทก็พอ
งั้นไม่เอาอันนี้ได้ไหม
เอาไปเลย ไปยกลัง ยกลังไปเลย350 ไป
20เลยจ้า
เท่าไหร่
ช่วยขายเจ๊หน่อย นี้ประมาณกี่ชั่วโมงเราจบคลิปเลย
ได้
ประมาณ1 ชั่วโมงป่ะ
ชั่วโมงป่านี้หมดแค่นี้แหละ
ค่ะ
1 ชั่วโมงก็หมดแล้วหมดแค่นี้แล้วนะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าพรุ่งนี้ถ้าใครมาศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ย
ได้แล้ว
ก็ยังมีอยู่แอปเปิลเนี่ยแต่ว่าเราขายแค่วันละ1 ชั่วโมง
โอ้
มาหมดก็หมดเลยนะแค่1 ชั่วโมงนะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยนะ
หมดแล้วหมดเลย
ราคาเดิม
ค่ะ
ราคาเดิม20 บาทเหมือนเดิมไป
ค่ะร้านพี่ญาคนรุมนะคะ
จบ เอาไปมา